ถ้าหากว่าเกิดการสะดุดของคุณเศรษฐา 1,300 จุดคงเอาไม่อยู่ เศรษฐกิจเราไตรมาส 2 มันจะเริ่มดีจากเมกะโปรเจกต์ไตรมาส 3 จะดียิ่งขึ้นไตรมาส 4 จะมีเรื่องของ Digital Wallet ก็กลายเป็นว่ามันก็จะ overhang ฮะเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนายกแล้วต้องไปดำเนินการไปสู่การเลือกคณะรัฐมนตรีใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันก็กลายว่าตลาดหุ้นไทยจากเดิมไตรมาส 1มันไม่ดีแต่ว่าคนเริ่มมีความหวังว่าไตรมาส 2 3 4 เขาจะดีขึ้นละจากงบประมาณที่มันไหลเข้ามาสู่ระบบอย่างปกติและปี 68 จะต่อเนื่องไม่มีรอยสะดุดเหมือนปีที่แล้วที่ 67 มันสะดุดมันก็จะสะดุดไปเรื่อยๆครับมันก็เลยจะเป็นสุญญากาศ
ค่ะ
คิดถึงบรรยากาศช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่เราเลือกนายกเลือกแล้วเลือกอีกวนไปวนมาวนไปวนมาซึ่งอันคิดว่าถ้ามันเกิดการสะดุดรอบนี้มันไม่ได้แย่กว่าตอนนั้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นกรณีคุณเศรษฐา ครับเพราะว่าจะทั้งกระทบความเชื่อมั่นต่างชาติทั้งภาพรวมเศรษฐกิจรวมทั้งกำไรของบริษัทจดทะเบียนด้วย แต่อันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรื่องราวเหล่านี้มันผ่านไปเนี่ยน่าจะเกิด buy on fact ถามว่าจะลงลึกไหมอันคิดว่าบริเวณสัก 1,256 ถึง 60 เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เอาอยู่
ถ้าเป็นมุมของพี่อั้นเองนะคะ เมื่อสักครู่สะท้อนอย่างชัดเจนมากแล้วนะคะ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ สิ่งที่น่าจะเป็น สิ่งที่น่าจะปรับเรื่องของกฎเกณฑ์นะคะ เพื่อที่จะดูแลหุ้นไทยนะคะ ที่มีอาการกำลังป่วยอยู่แล้ว แล้วเราก็อาจจะเจอเชื้อโรคเข้ามานะคะ ทำร้าย ได้ง่ายนะคะ เราก็อาจจะต้องให้วิตามินนะคะ หรือว่าอยู่ในหมวดของการปกป้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ สิ่งที่เป็นความคาดหวังอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของกฎเกณฑ์การดูแลการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ พี่อั้นคาดหวังว่าจะเห็นอะไรที่เป็นเชิงนโยบายนะคะ ในการ support ในการสนับสนุนการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทย ให้มีความหวังอีกครั้ง ให้เป็นที่ที่นักลงทุนไทยมองแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะลงทุน เราเปลี่ยนชีวิต หรือว่าเราสร้างความมั่งคั่งได้ในตลาดหุ้นไทย เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้ยินมาตลอดนะคะ ว่านักลงทุนรายใหญ่ๆ เขาไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้วนะคะ แล้วพอยิ่งเห็นรายใหญ่ไป
ครับ
คนที่เคย success ไป นักลงทุนรายย่อย เขาก็หมดหวัง แล้วก็คือพลอยท้อแท้ไปด้วยนะคะ ที่เข้ามาเนี่ยหลายท่านเลยนะคะ ก็บอกว่าเหนื่อยมาก ท้อมากนะคะ อยากมาขอกำลังใจจากพี่อั้นนะคะ พี่อั้นคาดหวังนโยบายอะไรที่เป็นการ support หรือว่าการผลักดันตลาดหุ้น
ครับนโยบายหลักๆเนี่ยเชื่อว่ายังไงก็ตามเนี่ยไทยเราคงต้องมีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ นะครับเพื่อที่จะรองรับไม่ว่าจะเป็นสังคมผู้สูงอายุที่ค่อยๆมากขึ้นใช่ไหมครับทั้งเรื่องของ เกษียณอายุต่างๆที่มากขึ้นเช่นกันนะครับก็จริงๆเราเริ่มเห็นแล้วฮะว่า รัฐบาลเนี่ยก็มีการไป ประชาสัมพันธ์เนอะไปโรดโชว์ไปอะไรให้ดึงกลุ่มเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาในประเทศซึ่งก็ค่อยๆเห็นนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธุรกิจพวก EV ต่างๆหรือว่าพวก Consumer Electronics ต่างๆเพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันค่อยเป็นค่อยไปมันต้องใช้เวลาในการปรับโครงสร้างของประเทศนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันคิดว่าจะช่วยเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเราคงต้องช่วยกันหา กลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ๆรวมทั้งรัฐบาลนะต้อง เปิดกว้างมากขึ้นในการทุ่มทุนในส่วนของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ R&D เนอะเช่นมีนโยบายประเทศธุรกิจที่ ใช้งบ R&D มากๆอาจจะลดภาษีได้เยอะๆ ถูกไหมครับมันก็เป็นการกระตุ้นให้เอกชนไทยเก่งขึ้นนะครับหรืออาจจะให้เอกชนไทยออกไปขยันไปหารายได้จากต่างประเทศมากขึ้น นะครับอันนี้เป็นนโยบายเรื่องของ เศรษฐกิจนะฮะส่วนในแง่ของนโยบายกระตุ้นอื่นๆอันคิดว่าตัว LTF นะฮะคุณกีตาร์ถ้าเราหยิบมาใช้ใหม่ด้วยเงื่อนไขที่มันดีแล้วก็ตอบโจทย์นักลงทุนมากขึ้นเนี่ยเช่นกลับมาเป็น LTF 5 ปี อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็อาจจะเลือกหุ้นในกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไปชวนเขาให้มาเข้าโปรแกรมที่เป็นเช่น value up เหมือนเกาหลีอย่างเงี้ย มันก็จะได้ประโยชน์ทั้งcorporate ที่เข้าร่วมโปรแกรม ใช่ไหมฮะกอง LTF ที่จะซื้อหุ้นเหล่านั้นเนี่ยมันได้ประโยชน์2ขาบริษัทก็อยากเข้าราคาหุ้นขึ้น market cap ขึ้นนักลงทุนลงทุนหุ้นเหล่านี้มันก็ได้ประโยชน์ด้วย นะครับ ส่วนถัดไปเนี่ยอันว่าปัจจัยการเมืองเราคงต้องรอฮะคุณกีตาร์ให้ชัดเจนก่อนเพราะวันที่18มิถุนายนเนี่ยเหมือนจะมีหลายเรื่องที่ต้องลุ้นกัน นะครับต้องค่อยๆฝ่าไปทีละด่านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวเรื่องของพรรคก้าวไกลเรื่องของนายกใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีเรื่องของคุณทักษิณด้วยนะครับแต่อันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเรื่องราวเหล่านี้มันผ่านไปเนี่ย น่าจะเกิดการ buy on fact สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะว่าถ้าดู valuation เนี่ยแล้วเรากลับมาดูกันที่เรื่องของ valuation หน่อยนะครับในเรื่องของการเก็งกำไรทางลงเนี่ยมันเป็นเรื่อง sentiment นะครับแต่ถ้าดู valuation นะฮะคุณกีตาร์ถ้าดูจากตัวสไลด์ที่อันเตรียมมานะครับก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วณปัจจุบันเนี่ยvaluation ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่า ไม่ได้แพงมากนะครับก็ถ้าในแง่ของ PE เนี่ยก็เป็นระดับ -1 SD นะครับ เดี๋ยวอันขอดูหน้าจอนิดนึงนะฮะไม่แน่ใจว่าหน้าจอขึ้นตามไหมคุณกีตาร์ตอนนี้เป็น PE band ไหมฮะ
หน้าจอตอนนี้ยังเป็นหน้าปกอยู่นะคะพี่อันอยากให้ขึ้นสไลด์ไหนแจ้งน้องทีมงานได้เลยนะคะ
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอัน ลองแชร์ใหม่เนอะ
รบกวนพี่อันลองแชร์สไลด์อีกทีก็ได้ค่ะ
โอเคขึ้นไหมครับสไลด์ โอเคได้แล้วเมื่อกี้อาจจะค้างนะครับ
โอเค
ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยตอนนี้ PE อยู่ที่ประมาณ 14 เท่า นะครับก็เป็นระดับลบ1 SD แล้วนะครับ Earning Yield Gap อยู่ที่ประมาณ 4.2% นะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของ valuation เนี่ยอย่างที่อันพูดในช่วงต้นเนอะว่าจริงๆตอนนี้หุ้นใหญ่ๆส่วนใหญ่ dividend yield ก็สูงละมันไม่ได้แพง นะครับรวมทั้งอันก็มาดูอีกมิติหนึ่งครับคุณกีตาร์คือ market cap เทียบกับ GDP นะฮะปัจจุบันเนี่ยก็ถูกสุดในรอบ 10 ปีแล้วคุณกีตาร์ market cap เทียบกับ GDP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.88 เท่านะ ซึ่งช่วงที่ตลาดหุ้นดีเนี่ยมันจะขึ้นไปเทรดสักประมาณ 1.2 เท่าของ GDP เพราะฉะนั้นถ้าดูพวกตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้ทุกอย่าง indicator สัก 3 ตัวเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นนะว่าหุ้นไทยมันไม่ได้แพงละ เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นฮะที่รออยู่ นะครับก็เชื่อว่าถ้ามันมีมาตรการต่างๆออกมาทั้งเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของมาตรการพวก กองทุนลดหย่อนภาษีรวมทั้งถ้าเราเริ่มหยิบ uptick rule มาใช้ได้เนี่ย ในช่วงปลายไตรมาส 2เหมือนที่ตลาดเขาเคย ตั้งไทม์ไลน์ไว้เนี่ยอันว่าอย่างน้อยพอ uptick rule มันมามันเล่นทางลงไม่ได้ ต่างชาติก็อาจจะ เบาไม้เบามือฮะอาจจะทนุถนอมตลาดหุ้นไทยมากขึ้นเนอะเล่นทางลงไม่ได้ทางขึ้นฉันไม่ชอบก็อาจจะกลายเป็นว่าฉันไม่เทรดฉันเทรดน้อยละกันนะครับคนอาจจะกังวลว่าถ้าเอามาตรการเหล่านี้มาใช้มันจะกระทบไหมให้
ค่ะ
volume ลดลงแน่นอนอันเชื่อว่า volume มันจะลดลงเพราะว่าไม่สามารถเล่นทางลงแล้วปั่น volume ทางลงได้ ในทางกลับกันจะเล่นทางขึ้นฉันก็ยังไม่ได้คิดว่าไทยถูกเพียงพอแต่อันก็ยังเชื่อว่าถ้าตลาดมันเป็นนิ่งๆ ไม่ขึ้นไม่ลง volume น้อย มันก็ดีกว่ามันลง แล้วมี volume ไหมฮะเพราะว่าลงแล้วมัน volume แล้วลงทุนโดยรวมก็ขาดทุนนะฮะคุณกีตาร์
ค่ะ คือให้เขาหยุดขายก่อนหยุด short ก่อนนะคะคือหยุดถล่มเราก่อนเนี่ยอาการทรงๆเนี่ยมันก็ยังดีกว่านะคะทีนี้ถามพี่อั้นเรื่องของ การเจอแรงกดดันตอนนี้นะคะคือ valuation เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนบอกว่ารู้แหละนะคะมันลงมาอยู่ในระดับที่ถูกนะคะแต่ว่าถูกแล้วมันดีหรือเปล่าหรือว่าถูกแล้วเรากล้าซื้อเรามีความหวังหรือเปล่านะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เป็น
ครับ
question การเมืองนี่ก็ดูจะเป็น overhang ใหญ่นะคะ week หน้าเนี่ยเรามีทั้งคดีของท่านนายกรัฐมนตรีมีคดีของพรรคก้าวไกลด้วยนะคะมีคดีของคุณทักษิณอีกนะคะมันหลายเรื่องในช่วง period ใกล้ๆกันก็คือ18มิถุนายนนะคะคือถ้ามอง scenario เฉพาะเรื่องการเมืองก่อนนะคะพี่อั้นกังวลแค่ไหนกับเรื่องของคดีการเมืองทั้งหมดนี้จริงๆแล้วอาจจะต้องโฟกัสที่คดีของท่านนายกอะค่ะพี่อั้น
ใช่ครับอันเห็นด้วยกับคุณกีตาร์นะครับว่าใน4กรณีการเมืองเนี่ย ประเด็นที่จะมีน้ำหนักมากที่สุดกับตลาดหุ้นไทยและเศรษฐกิจน่าจะเป็นเรื่องของคุณเศรษฐา นะครับเพราะว่าถ้ามีการ อุบัติเหตุทางการเมืองเนอะให้คุณเศรษฐาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผลกระทบมันจะกระทบต่อเศรษฐกิจเช่น เราต้องไปกลับไปเลือกนายกใหม่ หรือเปล่าหรือว่ามันมีเกณฑ์กฎหมายใดๆหรือเปล่านะครับรวมทั้ง คณะรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยก็จะกลายเป็นรักษาการ ใช่ไหมครับพอเป็นรักษาการเนี่ย มันก็จะไม่มีมาตรการใดๆออกมาอย่างมีเป็นเนื้อเป็นหนังมันก็ทำให้จากเดิมเนี่ยที่คนคาดหวังนะคุณกีตาร์ว่า เศรษฐกิจเราไตรมาส 2มันจะเริ่มดีจากเมกะโปรเจกต์ไตรมาส 3จะดียิ่งขึ้นไตรมาส 4จะมีเรื่องของ Digital Wallet ก็กลายเป็นว่ามันก็จะ overhang ฮะเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนายกแล้วต้องไปดำเนินการไปสู่การเลือกคณะรัฐมนตรีใหม่ทั้งหมดเนี่ย อันคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ2เดือนบวกลบ มันก็กลายว่าตลาดหุ้นไทยจากเดิม ไตรมาส 1มันไม่ดีถูกไหมฮะแต่ว่าคนเริ่มมีความหวังว่าไตรมาส 2 3 4เขาจะดีขึ้นละจากงบประมาณที่มันไหลเข้ามาสู่ระบบอย่างปกติและปี68จะต่อเนื่อง ไม่มีรอยสะดุดเหมือนปีที่แล้วที่67มันสะดุดมันก็จะสะดุดไปเรื่อยๆฮะคุณกีตาร์มันก็เลยจะเป็นสุญญากาศเพราะฉะนั้นในส่วนของทั้ง4เรื่องเนอะเรื่องการเมืองเนี่ยก็คงต้องติดตามไปนะส่วนเรื่องของ
ค่ะ
การเลือกตั้งสวเนี่ยก็ต้องติดตาม ด้วยเช่นกันเพราะว่าน่าจะเป็นกรณีแรกที่เราเห็นผล อย่างชัดเจนในวันที่18มิถุนายนว่าการเลือกสวรอบนี้จะเดินหน้าได้หรือเปล่า คือถ้าเดินหน้าไม่ได้ จะทำยังไงฮะสวจะเป็นชุดเดิมเหรอชุดเดิมรักษาการหรือเปล่าแล้วถ้าต้องเปลี่ยนแปลงนายกใครจะเป็นโหวตการโหวตนายกโอ้โหมันตีความยากไปหมดเพราะฉะนั้นบันได step แรกเนี่ยก็คือสวอันว่ามันจะทำให้คนคิดต่อว่า เชื่อมโยงยังไงกับกรณีคุณเศรษฐาหรือเปล่า นะครับแต่ว่ากรณีคุณเศรษฐากับพรรคก้าวไกลเนี่ยในวันที่18มิถุนายนเนี่ยศาลท่านจะน่าจะยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมาอาจจะเป็นการรับข้อมูลแล้วก็กำหนดวันตัดสินหรือวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะส่วนกรณีคุณทักษิณเนี่ย ก็คงต้องติดตามนะครับว่า จะส่งฟ้องหรือเปล่าแล้วจะยังไงจะดำเนินการยังไงต่อไปแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นกรณีคุณเศรษฐาครับเพราะว่าจะทั้งกระทบความเชื่อมั่นต่างชาติทั้งภาพรวมเศรษฐกิจรวมทั้งกำไรของบริษัทจดทะเบียนด้วยเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้ามือตัวจริงของทุกตลาดหุ้นทั่วโลกก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคุณกีตาร์
ใช่ค่ะ เห็นด้วยกับพี่อั้นเลยค่ะแล้วยิ่ง สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะ ก็คือช่วงที่เศรษฐกิจนั้นเราโตได้อย่างเชื่องช้าด้วยนะคะ คือถ้ามาสะดุดด้วย บรรยากาศเรื่องการเมืองหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งผู้นำประเทศนะคะ ที่มีผลกับทั้งงบประมาณโปรเจกต์สำคัญสำคัญเนี่ยมันก็ยิ่งจะเป็นช่วงที่ยากลำบากเข้าไปใหญ่นะคะ ทีนี้คือแต่ถ้าเรามอง scenario นะคะ คดีของคุณเศรษฐานะคะ คือถ้าเดินหน้าต่อนะคะ ยังไม่ถูกถอดถอนเนี่ยกีตาร์ว่าอาจจะไม่ได้มีประเด็นที่จะเอฟเฟกตลาดไปมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรณี worst case นะคะ เราเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองสุญญากาศเกิดขึ้นนะคะ พี่อั้นมองว่าแรงกระแทกที่มันจะเกิดขึ้นกับหุ้นไทยนะคะ เราจะเจอ บททดสอบหรือว่าคือจะลงไปได้มากแค่ไหนจุดไหนที่พอจะรับได้กับกรณีนี้คะพี่อั้น
ครับถ้าเราเกิดกรณีที่กลับมามีสุญญากาศทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณกีตาร์คือจริงๆบริเวณ 1,300 จุดสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยอันคิดว่ามันเป็นเลเวลที่ไม่ได้แพง แต่มันไม่ได้ถูก นะครับไม่ได้ถูกมากนะครับคือถ้าดู ตารางในหน้าจอของทุกท่านนะครับก็จะเห็นได้ว่า ตัวเลข PE ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจริงๆคือเมื่อก่อนเราต้องบอกว่าเราเทรด PE สูง เราเทรด PE สูงเพราะว่าเราเป็น growth เนอะเป็น growth ประเทศที่มี growth เรื่องท่องเที่ยวเรื่องของภาคแรงงานต่างๆแต่แล้วก็มีเรื่องของธุรกิจmedical tourism เนอะที่มันดึงดูดคนเข้ามาแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ย growth ก็อาจจะต่ำกว่าภูมิภาคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น PE เนี่ยณระดับปัจจุบันเนี่ย PE ปีได้อยู่14เท่าปีหน้าอยู่ที่ 12.7 เท่า ถ้าเทียบกับตัวเราเองเนี่ยมันถูก ใช่ไหมครับเพราะมันเป็น-1 SD ละนะแต่ถ้าเทียบกับภูมิภาคเนี่ยอันยังค่อนข้างกังวลนะคุณกีตาร์เพราะว่าถ้าเราไปเทียบกับ จีนฮ่องกงอย่างเงี้ยเขาก็อยู่สัก9เท่าสิงคโปร์ก็10เท่าถูกไหมฮะเวียดนามเนี่ยก็แค่10เท่าถ้าเทียบกับ emerging market EMSCI ก็11เท่ามันก็กลายเป็นว่าถ้ามองในทุกมิติสำหรับประเทศที่อยู่รอบๆบ้านเราเนี่ยเขาจะยังถูกกว่าเราค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนไปเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยแน่นอนเขาแพงกว่าเรา S&P 500 หรือว่าตัว NASDAQ หรือว่าญี่ปุ่นแต่ Market Cap เขาที่ขึ้นมาเนี่ยมันถูกผลักดันจากหุ้นกลุ่มเทค กลุ่ม AI ซึ่งมันเป็น story การเติบโตจากนี้ไปอีก 3-5 ปีที่คนพร้อมที่จะซื้ออยู่ละ ดังนั้นอันคิดว่าถ้าหากว่าเกิด การสะดุดของคุณเศรษฐาเนี่ย 1,300 จุด คงเอาไม่อยู่ นะครับคงเอาไม่อยู่แต่ว่าถามว่าจะลงลึกไหมอันคิดว่าบริเวณสัก 1,256 ถึง 60 เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เอาอยู่ นะครับเพราะว่าการที่ SET Index เนี่ยถ้าจะอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งจะทำให้ Dividend Yield ของหุ้นขนาดใหญ่มันเพิ่มขึ้นไปอีก จากเลเวลตรงนี้จริงๆก็น่าสนใจแล้ว นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยถ้าคุณกีตาร์ไป คิดถึงบรรยากาศช่วงปีที่แล้วเนี่ยสักกันยาตุลาที่เราเลือกนายกจำได้ไหมฮะเลือกแล้วเลือกอีกวนไปวนมาวนไปวนมาคือตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนกับว่าสุญญากาศมันจะลากยาวมากเนอะเพราะมันคาดเดาไม่ได้ว่าตกลงจะจบยังไงข่าวมาสารมันเป็นรายวันเลยซึ่งอันคิดว่าถ้ามันเกิดการสะดุดรอบนี้
ค่ะ
มันไม่ได้แย่กว่าตอนนั้น นะครับซึ่งถ้ามันลงต่ำกว่า 1,300 เนี่ยคือมันต่ำกว่าดัชนีตอนนั้นละ ดังนั้นมันก็หมายความว่ามัน price in ไปละ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรอใจเย็นสักหน่อยเพื่อที่จะรอหาจังหวะ buy on fact ที่ระดับดัชนีต่ำกว่า 1,300 จุด นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องภาวนาด้วยนะฮะว่า ขอให้ภาครัฐช่วยออกมาตรการซะหน่อยเช่น uptick rule หรือ
<chuckles>
ใดๆเนอะทำให้ต่างชาติที่เขาอาจจะนิยมเล่น trading sell ทางลงเนี่ยเพื่อที่จะทำกำไรรายวันเนี่ยให้เขาไม่สามารถ ทำได้โดยสะดวกโยธินนะคุณกีตาร์เพราะอันไม่ได้กังวลมากสำหรับตลาดหุ้นไทยว่ามันจะมีdownside
ค่ะ
ลึก เพราะว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้คือมันไม่ได้เกิดวิกฤตนะอันต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่มันเป็นช่วงของการชะลอตัวแล้วมันไม่มีปัจจัยบวกเพราะฉะนั้นเราต้องรอทีละเรื่องให้มันค่อยๆคลายไปฮะคุณกีตาร์แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นอันเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ท่านใหม่จะนำมา
อืม
ด้วยสิ่งดีๆของตลาดหุ้นไทยและนักลงทุนทุกท่าน ด้วยเช่นกันนะคุณกีตาร์